ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita รายงานสดจากเครมาอิตาลีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเอารถค่ะ ได้รับ message เมื่อเช้านะคะว่าให้เข้ามาเอารถหน่อย ถ้าสะดวกช่วงเช้า ก่อนไปได้ไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าไปเอากันเลยละกัน เพราะว่า ไปเอากันเลยละกัน <laughs> เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเฟยได้ติดประชุมถึง2ทุ่มค่ะ แล้วก็ออฟฟิศที่นู่นเนี่ยเขาปิดประมาณ2ทุ่มก็เลยโอเค วันนี้วันศุกร์ด้วยก็เลยไปเอาวันนี้ดีกว่า กำลังขับรถเฟียสคุณพ่อไปรับหนูแดงกันนะคะ คุณพ่อไปด้วยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครขับรถกลับมานะคะ แป้งก็ไม่มีใบขับขี่ มันเป็นประสองประตูนะคะ ก็เลยแบบทุลักทุเลนิดนึง But
You can check the the problem there.
sorry, we are
No, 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 aspetta, aspetta.
no, no, cosa yeah.
Aspetta, aspetta. Ecco. No, è qua. Qua, guarda.
มอพิวพิวพิว va bene เป็นรถที่อบอุ่นมากนะคะ นั่ง3คนนี่คือเต็มแล้วค่ะ ถ้ามีคนที่4ก็คือเต็มกว่านี้
Giù di qua.
เดี๋ยวเราเดินทางไปรับหนี้ก้อนแรกของเรากันนะคะ เวลารับรถใหม่ที่เนี่ยเราจะไม่มีพิธีแบบเจิมรถ เอารถไปเจิมกับพระ เอารถไปเจิมที่โบสถ์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ก็จะขับเลยซื้อประกันแล้วก็ขับเลยนะคะ มันก็จะไม่มีแม่ย่าหนุ่มแม่ย่านางอะเนาะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าที่นี่เขามีไหมนะคะ แม่ย่านาง
Mi sono appena alzata e scelto un po' di cose. Stavo per qua c'è il caffè. L'ho colta, l'ho fatto.
อยากมีวาสนาขับ BM เหมือนกันนะคะ แต่ว่า
Ogni volta che veniamo.
เงินไม่ถึงค่ะ ขับหนูแดงไปก่อน
Io vado, Tutti quanti.
เดินมาแต่ไกลก็เห็นรถตัวเองแล้วค่ะ เพราะว่ามีจอดอยู่คันเดียวสีนี้ มองไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ นี่ดูรถคนอื่นเขาเป็นสีแบบ business look มาก ดูแบบมีภูมิฐานดู professional ตัดภาพมาที่เราค่ะ น้องกำลังนั่งฟังวิธีการใช้งานอยู่นะคะ เดี๋ยวรับรถเสร็จแล้วกลับบ้านไปทำงานต่อกันค่ะ ข้อดีของการได้รถทดลองขับมาใช้ก่อนนะคะ คือไม่ต้องเสียเวลาเรียนรู้เกี่ยวกับรถเลยค่ะ ได้รถมาปุ๊บรู้แล้วว่าต้องกดปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกเลย ตอนนี้เราได้รถแล้วนะคะ ก็เลยมาเติมน้ำมัน service ที่นี่ไม่ดีเท่าที่ไทยเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่แป้งซื้อรถคันแรกเนี่ย ทางศูนย์นี่เขาเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ แต่ที่นี่คือแบบเหลือแค่ 20% น่ะจะหมด คนที่นี่ใช้รถสีแดงกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยเหมือนกันนะคะ ก็เลยเป็นสีที่แบบโอเคไม่ได้เป็นที่น่าตกใจเท่าไหร่นะคะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะตลกกว่านี้ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะตลกอยู่เหมือนกันถ้าใช้ แต่คนอื่นเขาก็ใช้รถสีเหลืองสีอะไรก็ว่ากันไปแหละเนาะ มีให้ใช้มีให้ขับก็บุญแล้ว เหมือนที่นี่เขาจะไม่มีป้ายแดงนะคะ จะต้องได้รถแล้วแหละ รถมาถึงแล้ว แต่ว่าคุณเอาไปใช้ไม่ได้เลย คุณต้องรอได้ป้ายทะเบียนค่ะ มันจะไม่มีป้ายชั่วคราวนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปศึกษาอีกทีนึง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่มีป้ายแดง แต่ทำไมที่ไทยถึงมีป้ายแดง เพราะว่าที่จริงรถเรามาถึงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ แต่ว่ามันยังเอาออกมาขับไม่ได้นะคะ แล้วคือต้องซื้อประกันก่อนที่จะเอารถออกมาใช้ด้วย ต้องมีประกันค่ะ ถ้าจะขับรถบนท้องถนนนะคะ เราก็ต้องมีป้ายทะเบียน ก็เลยล่าช้าหน่อย ล่าช้านิดนึง เราก็เลยได้รถทดลองขับนั่นแหละไปขับ ไปปุญญากัน รถป้ายแดงที่ไทยเนี่ยขนส่งเขาออกให้ค่ะ เพื่อที่จะรับอนุญาตติดตั้งชั่วคราวนะคะ เพื่อมอบรถให้กับลูกค้า โดยศูนย์รถเนี่ยเขาก็จะให้ป้ายแดงสำหรับรถที่ออกใหม่เพื่อรอทะเบียนค่ะ อนุโลมให้ใช้ได้ไม่เกิน 30 วัน แล้วก็ต้องมีสมุดพกค่ะ เผื่อตำรวจนี่เรียกตรวจนะคะ แต่เฉพาะที่อิตาลีนะคะ ประเทศอื่นๆในยุโรปนี่ไม่มั่นใจว่ามีนโยบายเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่รถที่ขับออกจากศูนย์ได้นี่จะต้องมีป้ายทะเบียนสีขาวค่ะ ซึ่งรอไม่นานนะคะ ประมาณ 3-4 วันทำการ แล้วก็จะมีการซื้อประกันแล้วก็ชำระภาษีให้เรียบร้อยก่อนที่จะขับออกจากศูนย์
Cars, cars.
ไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้นะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้องเฟเดก็ชวนออกไปตลาดนะคะ ตลาดขายของวินเทจเช่นเคยค่ะ นี่เดือนกุมภาพันธ์แล้วจะสิ้นเดือนแล้วค่ะ ก็ยังไม่มีแดดเลย ขนาดอากาศไม่ดีไม่มีแดดขนาดนี้คนก็ยังออกมาเดินซื้อของออกมาเดินเล่นกันค่ะ
Hang the salami if I buy that type of.
อาทิตย์นี้ที่แป้งลง คลิปช้าหน่อยนี่มีเหตุจำเป็นค่ะเพราะว่าตีกันกับโทรศัพท์
I see. I like the chair. This is one from the movie, <laughs> from the theater.
คือตัดคลิปเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้โหลดลงในเครื่องค่ะ แต่พอมาเปิดดูอีกครั้งนี่คือคลิปหายไปแล้วค่ะ คลิปที่ เราตัดใหม่ๆ
Ah, this shop they are cleaning up.
สดๆร้อนๆพร้อม
Remember last time we went inside, it's just full of stuff.
เสิร์ฟ ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจแล้วก็นั่งทำใหม่นะคะ ก็เลยลงคลิปล่าช้าหน่อยขออภัยทุกท่านจริงๆค่ะ วันนี้เราตื่นแหกขี้ตาออกมากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เคล็ดลับของการเดินตลาดขายของวินเทจก็คือต้องออกแต่เช้าหน่อยค่ะ จะได้ของราคาถูกแล้วก็มีสินค้าให้เลือกเยอะ แต่ถ้ามาสายๆเนี่ยของคนซื้อไปหมดแล้วค่ะ นี่มี follower ของเราไปเดินตลาดขายของวินเทจที่สเปนมาแล้วนะคะ ขออนุญาตแซวในคลิปนิดนึงนะคะ เพื่อนไปเจอแบงค์5บาทของไทยค่ะ เป็นแบงค์เก่านะคะ แล้วก็ซื้อมาในราคา 5 ยูโรค่ะ นี่งงมากซื้อแบบไม่ต่อราคาด้วยนะคะ แบงค์เดินทางมาไกลถึงสเปนเลยค่ะ ช่วงนี้เฟได้เดินตลาดขายของวินเทจก็จะเล็งสินค้าที่เอาไปตกแต่งบ้านที่ปุญญาค่ะ น้องมาตามหาตัวตะปูที่จะไปต่อกับผนังค่ะ
This is majority
แล้วก็จะแขวนพวก ของประดับตกแต่งนะ
take the stuff from the garden to sell here, no?
คะอย่างแบบ พริกแห้งกระเทียมแห้งซาลาเม่ เพราะว่าอยากได้บ้านที่เป็นสไตล์เหมือนชาวบ้านจริงๆค่ะ เหมือนคนปุญญาจริงๆ เดี๋ยวเราเดินชมตลาดไปเรื่อยๆนะคะ มาดูว่าจะเจอหรือเปล่า ปกติแล้วถ้าจะหาสินค้าของวินเทจที่ทำจากเหล็กเนี่ย ส่วนมากจะต้องเป็นทางตอนเหนือค่ะ เพราะทางตอนเหนือของอิตาลีเนี่ยในอดีตเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตเหล็กที่สำคัญของอิตาลีเลยนะคะ มีโรงงานอยู่เยอะเลย สมัยสงครามเนี่ยประเทศอิตาลีเนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งเลยนะคะ ที่ผลิตอาวุธขายค่ะ ถ้าในช่วงสงครามโลกเนี่ยนอกจากเยอรมันแล้วนะคะ ก็มีประเทศอิตาลีนี่เลยค่ะ ที่ผลิตพวกอาวุธ รถถังเสื้อเกราะหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการรบค่ะ พอสงครามเนี่ยจบลงค่ะ ก็ไม่มีคนซื้อพวกอุปกรณ์การรบ บางโรงงานก็ปิดตัวลง บางโรงงานก็เปลี่ยนมาผลิตอย่างอื่นที่ใช้เหล็กแทน อย่างสกูตเตอร์เก่าแก่ของโลกจากประเทศอิตาลีค่ะ แรมเบต้า เดิมเนี่ยตัวโรงงานก็เป็นโรงงานผลิตเหล็กมาก่อนนะคะ ทำเงินได้เยอะเลยค่ะ จากการทำธุรกิจผลิตชิ้นส่วนท่อเหล็กที่ใช้กับเครื่องบินรบของกองทัพในอิตาลี และนั่นเลยค่ะ เวลาซื้อสินค้าวินเทจที่ไหนจากเมืองไหนเนี่ยจะต้องศึกษาด้วยนะ คะว่า
Yeah, bigger. This part bigger than
เดิมทีเนี่ยแถวนั้นเนี่ยเขาผลิตอะไร อย่างละแวกนี้นะคะ ตลาดของวินเทจก็จะมีชิ้นส่วนเกี่ยวกับพวกโลหะเยอะค่ะ ถ้าทางตอนใต้นี่จะเป็นงานเกี่ยวกับพวกงานไม้ค่ะ จะหาพวกตะปูชิ้นส่วนจากเหล็กนี่ยาก อย่างโซนเวนิโตหรือว่าเวนิสเนี่ยจะต้องหาเป็นงานเครื่องแก้ว กรอบรูปที่ทำจากแก้วโคมไฟ จะพูดเป็นในๆว่าเวลาเดินตลาดขายของวินเทจที่ไหนจะต้องมีความรู้พื้นฐานด้วยค่ะ
Oh my god. <laughs> Oh, there the bar with the dress. No, I think it is not aggressive, but it is the way we speak.
มาแวะเดินตลาดที่2นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันที่เขาจะมีตลาดขายของวินเทจกันเยอะมากนะคะ เลือกได้เลยว่าจะไปที่ไหนใกล้บ้านหรือว่าไกลบ้านมีหมดเลยค่ะ แทบจะทุกเมืองเลย ชาวบ้านก็จะเอาของออกมาขายค่ะ ของจากห้องเก็บของบ้างหรือว่าของสะสมบ้าง แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ บางตลาดก็จะมีแบบเขาเลือกของมาอย่างดีเลยที่จะมาขาย บางตลาดเขาก็จะเอาแบบของที่มีอยู่ออกมาขาย มันก็จะไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่เน้นเป็นของใช้เครื่องครัวพวก ปัจแจพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเดินเล่นขำๆถือว่ามาเดินเล่นเปลี่ยนบรรยากาศไปด้วยนะคะ เนื่องจากจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยน้องเฟดได้ทำงานหนักมาก แล้วเสาร์อาทิตย์ก็วันเสาร์น้องก็จะพักผ่อนค่ะ วันอาทิตย์ก็จะออกมาเดินเล่นตลาด ถือว่าเป็นการเดินเล่นออกกำลังกายไปด้วย แบบบางตลาดมันก็จะเป็นแบบของเหมือนที่เขาขโมยมาจากบ้านคนอื่นแล้วก็มาขายอะจะเป็นพวกคนผิวสีนะคะจะมาขายของอะไรแบบเนี้ยก็แปลกๆเหมือนกัน
Dice Sì.
Darling, the insect.
Bravo, ragazzi, quali di
No?
Mm-hmm. And then hanging the sign.
Hanging the garlic.
You want another one? New one?
Grazie, buona giornata.
Wow, la la.
หลังจากที่หาของถูกใจเจอแล้ว เราเดินเล่นต่อกันอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กลับบ้านแล้วเพราะว่าหนาวมากๆ หนาวจนน้องหมาแอบประท้วงไม่เดินเลยค่ะ กลับถึงบ้านก็มาหาอะไรทานกันนะคะ แวะซื้อของกินนิดหน่อย เดี๋ยวเราอุ่นง่ายๆด้วยหม้อทอดกันค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคนอิตาลีเนี่ยค่อนข้างที่จะเหยียดการใช้ไมโครเวฟมากๆ นอกจากบ้านที่มีหัวสมัยใหม่แล้วถึงจะยอมใช้เท่านั้น หัวโบราณอย่างบ้านนี้ยังใช้เตาอบอยู่ค่ะ มาแรกๆเฟเด้ก็ไม่ยอมซื้อหม้ออบลมร้อนให้นะคะ ตื้ออยู่นานค่ะกว่าจะได้มา แต่แน่นอนว่าก็ไม่ยอมให้ตั้งโชว์นอกตู้ ใช้เสร็จแล้วต้องซ่อนเก็บเข้าที่อย่างมิดชิด เพราะว่านอกจากเรื่องดีไซน์แล้ว เตาอบเนี่ยจะเป็นการทำความร้อนจากข้างนอกสู่ข้างใน อาจจะใช้เวลานานหน่อยค่ะกว่าจะสุก แต่เวลาทำอาหารโดยการใช้เตาอบเนี่ยจะทำให้อาหารน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่ได้ซับน้ำแล้วก็จะมีความกรอบ แต่การใช้ไมโครเวฟเนี่ยเหมาะสำหรับการอุ่นตุ๋นนึ่งเท่านั้นค่ะ ใช้ง่ายประหยัดไฟ แต่ความร้อนนี่มันไม่เพียงพอสำหรับการประกอบอาหารที่เป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะอย่างไก่งวง แต่สมัยเรียนหนังสือค่ะแป้งมีไมโครเวฟเป็นของตัวเองนะคะ ขาดไมโครเวฟไม่ได้ มีกระทะไฟฟ้าด้วยค่ะ เอาไว้ต้มมาม่า แต่พอหลังๆนี่เขาจะมีหม้อทอดลมร้อนค่ะ อยากได้บ้างก็เลยขอเฟเด้ซื้อ แต่สะดวกดีนะคะ ถ้าจะใช้เตาอบในการอุ่นอาหารเนี่ย กว่าจะได้ทานก็นู่นเลยค่ะ เกือบ 30 นาที กว่าเตาอบจะร้อน กว่าอาหารจะอุ่นใช้เวลานานค่ะ หลังๆเนี่ยหม้อทอดลมร้อนเนี่ยได้รับการยอมรับจากน้องเฟเด้แล้วค่ะ อาจจะไม่ถึงขั้นได้รับการยอมรับจนถึงกับตั้งโชว์ แต่ก็มีการเรียกหาเพื่อใช้งานเป็นบางครั้งบางคราวแล้วค่ะ นอกจากมีอาหารเรียกน้ำย่อยแล้วเราก็มีเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยด้วย เหมือนเดิมค่ะ สีแบบนี้Negroniแน่นอน อัตราการชงก็เหมือนเดิมค่ะ 1:1:1 ก็จะเป็นคัมพารีจินแล้วก็เวอร์มอนต์ค่ะ เวลาที่น้องเฟรดดี้ของเราเสิร์ฟเครื่องดื่มเนี่ยน้องทำเป็นเล่นเหมือนเล่นขายของเลยนะคะ feel เหมือนให้น้องปลดปล่อยพลังงานค่ะ เพราะน้องเป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟเครื่องดื่มแบบนี้มาก เหมาะมากสำหรับการไปเปิดร้านอาหาร เดี๋ยวไว้ว่าน้องตกงานเมื่อไหร่เนี่ยจะกลับไทยไปเปิดร้านอาหารอิตาเลียนกันค่ะ และแน่นอนสำหรับการดื่ม Negroni ขาดไม่ได้เลยก็คือการใส่เปลือกส้มค่ะ จะบิดเปลือกส้มนะคะ เพื่อให้กลิ่นหอมค่ะบริเวณรอบๆปากแก้ว เราใช้เปลือกส้มที่บิดแล้วนี่รูดไปกับขอบปากแก้วค่ะ ก่อนที่จะหย่อนลงไปในเครื่องดื่ม เพราะฉะนั้นเวลาที่จิบเครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยคุณจะได้กลิ่นส้มติดมาด้วยค่ะ ช่วงเวลาอาหารเรียกน้ำย่อย Aperitif หรือว่า Aperitivo มันมาจากคำละตินค่ะ ที่หมายถึงการเปิดหรือเริ่มมื้ออาหารก่อนที่จะทานมื้อใหญ่ ไม่ได้ทวงเครดิตให้คนอิตาลีนะคะ แต่ว่าอาหารเรียกน้ำย่อยหรือว่าเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกที่ตูรินหรือว่าโตริโน แคว้นนี้เป็นอีกแคว้นหนึ่งในอิตาลีนะคะที่มีไวน์ชั้นดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเมืองที่กำเนิดเวอร์มอนต์ด้วยการใช้ไวน์ขาวเติมด้วยสมุนไพรแล้วก็เครื่องเทศ ก็มาร์ตินี่คัมพารีนี่เลยค่ะ จนมันแพร่หลายไปหลากหลายประเทศทั่วยุโรป แล้วแต่ละเมืองแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมการดื่ม Aperitivo หรือว่าการทานอาหารว่างต่างกัน อย่างที่อิตาลีเราก็จะดื่ม Negroni ที่มีส่วนผสมของคัมปารีมีฤทธิ์ช่วยเพิ่มความอยากอาหาร อย่างที่ฝรั่งเศสก็จะดื่มคู่กับแชมเปญหรือว่า sparkling wine บางก็ดื่มกันวาโดสค่ะ และในส่วนของคลิปนี้แป้งต้องขอตัวลาไปก่อน อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ